สวัสดีพี่น้องมาซื้อแนวผักนำยาย อยู่ทางใดก่อยาย <laughs> เพราะว่าแล้ว
อันนี้บ้านโนนแคน
บ้านโนนแคน อำเภอหยังว่าไป
ตำบลเวียงสาด อำเภอพยัคฆ์
จ้า
อันนี้ก็ปลูกสลัด สลัดคอส
เบิ่งยายเก่งเก่ง สลัดงามงาม จนได้ขอซื้อเบี้ยนำยายพี่น้องละเบิ่ง อ๋อ นี่ยายสิเอาแนวแต่
จ้า หมู่นี้สิเอาแนว แต่ว่ารุ่นนี้สิเอาไปขาย แต่ว่าถ้ามันเกินขึ้นมาแน่มันสิขม
แม่นบ่ ถ้าแก่หลายมันขม คนว่าอั่นเก็บยามเว็นมันขมบ่แม่น แม่นบ่
จักบ่จัก แต่ว่าข่อยก็เก็บยามเว็น ยามมื้อเช้ามันก็ไป
บ่แม่น
แนวอื่น
อ๋อ คนบอกว่าอั่น ตามที่หนูรู้ได้เนี่ย
จ้า
เก็บผักตอนแดดออกแล้วสลัดมันขมพะนะ
ก็สิแม่นก็บ่จัก เพราะว่าไอ้ลูกค้าส่วนมากเขาสิว่ามันขมบ่ เพราะว่าก็มันบ่ขม แต่ว่าเพิ่นกินแล้วมันขม คือข่อยเก็บตอนนี้แหม
คนที่ได้ยินว่าเด้ แต่ว่าไม่ได้พิสูจน์ เพิ่นบอกว่า แต่ว่าอยู่ประเทศเมืองนอกเขาเจ้าเก็บจั่งซี้เด้ เก็บจั่งซี้ ไปส่งร้านหมูกระทะไปห่อแหม เขาไม่ทิ้งเด้จั่งซี้ คอยเล็มขึ้น ถ้าแม่สิเอาแนว ในความหมายว่า
อันนี้แค่เฮ็ดขายเนาะ
เด้อ โอ้ หนูเห็นเขาเจ้าสิเอาแนวไล่ใบขึ้นเรื่อยๆ เก็บใบอันแบบขายถูกลงไหมแม่
อาจเพิ่นสิขายดี ไอ้ช่วงนี้เฮาจั่งใดล่ะ เฮาขายตลาดนัด ยามมื้อเช้านี่
แม่มีจักสวนเนี่ย
ก็มีสวนเดียวนี่ล่ะ แต่ว่ามันหนึ่งปุ่นเบี้ย
โอ้ เบี้ยมีซุหม่อง
แต่ว่าบ่ได้รดน้ำเลย
บ่เป็นหยัง
มันเหี่ยวบ่ล่ะ
มาเอาแนว มาขอแนว มาขอซื้อแนวนำยาย บัดนี้เห็นผักงาม มีทุกอย่างเลย
อันนี้กำลังสิตัดอัน ไปขายตลาดนัดชุมพล ตลาดนัดข้างหนอง
ยายบำรุงดินจั่งใดบอกหนูแน่ หนูบ้านนอก
บ่ได้บำรุงหยังแหละ ใส่ฝุ่นขี้งัวเฮานี่
ใส่แต่ฝุ่นอย่างเดียว ก็ดินคือเฮาเด้อนี่ ดินคือเฮายายบำรุง โอ้ นั่นเด้ผักอัน
โอ้ย ฝุ่น
ดินทางพี่มันสิค่อนไปดินทางทงบ่
มันก็ขุดสร้างเนาะ ดินก้นสร้าง บ่ เฮามาปรุงเอาซื่อ
ๆ ได้มื้อละจักร้อยยาย ได้มื้อละจักบาท เอา เว้าให้ฟังแหน่
มื้อบ่ได้หลายดอก มื้อละ 200-300 พอได้หลานไปโรงเรียน
พอน่ะ พอน่ะ เห็นบ่ ผู้เฒ่าเก่งเก่ง
อยู่ซื่อๆก็บ่มีแนวใดเนาะ บัดนี้ก็เฮ็ดน้ำอ้อยคั้น
พอน่ะ
น้ำอ้อยสด
ถามทางได้ซื้อแนวพร้อม ได้ถ่ายคลิปพร้อม
ได้แวะพร้อม
คุณยายได้มื้อบ่หลาย
สุพรรณบุรี 50 แต่ว่าอันมันเอาบ่ทันพูน ไปเอาปลาพุ่นกำลังหมด บัดนี้ปลานี่หนูลงพุ่น
คั้นเองกันวะ
แม่น คั้นเอง กำลังสิไปหาอ้อย ตัดผักแล้วก็ว่าสิมาหาย่างมาทางพี่
บีบน้ำมันแม่นบ่ เดี๋ยวถือตาให้ยายนำ
ล็อกรถเข้ากัน
โอ้ย ได้ดอกนี้ยังเนาะ
อันนี้ไปถ้าเอาแนวติยาย โอ้ย เบี้ยบักฮุ่งอีหยังเนี่ย เอาเบี้ยบักฮุ่งให้หนูนำเด้อ <laughs> เบี้ย ฮะ
บ่ได้ฉีดยาแหม มันก็เลยเป็นหนองๆ สินะ
ขนาดจังซี่เด้ โอ้ย กองงามๆ แม่ก็บ่เอาขาย
กำลังว่าสิเอานี่ละ
เตี้ย
มันไอ้
เนื้อต้นใหญ่ๆ
ปลอดสารพิษแห้งโพด
ยายเฮ็ดแบบว่าธรรมชาติพี่น้องแล้วเบิ่ง เบิ่งแมงธรรมชาติ นึกว่าธรรมชาติปลอดสารพิษ เลี้ยงพอได้ค่าลูกไปหลานไปโรงเรียนพะนะ ธรรมชาติแท้ 100 เปอร์เซ็นต์
คนกินมันยังค่อยปลอดภัย
แม่นแม่นแม่น พุ่นน่ะ ป่านี่ได้หลายบาทแล้ว ป่าอีหยังก่อ ถั่ว ป่าถั่วเก่า ได้มื้อละจักบาทขายบักถั่วนี่
บักถั่วมันหมดหุ่นแล้ว
ได้จักบาท ได้หลายปานใด
กะเบิดหุ่นนี่ก็ได้เป็นหมื่นอยู่ดอก
พอน่ะเห็นบ่
อันนี้มันบ่ได้หดวังสองมื้อแล้วบ่ได้หดมันก็เหี่ยว
งามอยู่
แต่ว่าถ้าไปปลูกมันก็สิปลูกได้อยู่
ยายปลูกแบบธรรมชาติอีหลีเลย ยายหดน้ำแล้วก็ลกให้หนูเด้อ
จ้า
หนูสิมาทันยายบ่หือ
ทันก็สิตั้งไว้ท่า ก็สิตั้งไว้
บักถั่วก็ได้อยู่ บักถั่วก็ได้อยู่
บักถั่วมันนั่นรุ่นขอดให้แล้ว
เอาให้หนูนำจัก 20 บาท เอาสุอย่าง เอาสุอย่าง แม่นจังซี่หนูมากิน
เออ เฮาบ่ได้อิหยังเด้ เฮาปลูก
นี่พี่น้องเราเบิ่ง
ใส่ฝุ่นนี่แหม
ธรรมชาติแท้ไม่ได้ดัดแปลง
เออ เบิ่ง
มองเพียกับเพียจนว่ายายเทิงผักอีตู่ สลัด โอ้ย สะออนจังได๋มาเก่งแท้ หนูซื้อมามันคือบ่เป็นต้นให้หนู
เนี่ย
<laughs> สัวสิได้งามขึ้นมาอีปิมันก็ไป ติปิน้อย
ๆ อันนี้มันเพียแห้งโพด
พี่น้องเราเบิ่งสลัดงามๆ เด้อนี่ บ่แม่นขี้ร้ายเด้อนี่ ถ้าแม่นหนูได้ปานนี้หนูสะออนเจ้าของตายพอดี
ยังมาปียัง
เฮ็ด
แต่ว่าไอ้
ได้เงินหมื่นบ่ได้หลาย ได้เงินหมื่นพะนะ
บ่ได้หลายได้หมื่น เจ้าเบิ่งนี่ นี่ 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 มาเบิ่งมา
เบิ่งเพียธรรมชาติ ปลอดแท้หรือบ่ปลอดแท้ มาเบิ่งเอาสะออนบ่พี่น้องเราเบิ่ง ปานว่าคนฮู้จักกัน จอดถามทางซื่อๆ ก็ได้
แต่ว่าหวานดีๆ
สะออน
เด้
แม่นจ้า
มันหังมีเพียลงแน่ก็จะอันนั่นมันเถาะ
เห็นแล้วล่ะ
กินจังซี่แหละมันค่อยปลอดภัยไร้สารพิษ
แม่น เบิ่ง ถ้าแม่นเฮานี่เฝ้าเก็บกินบ่ซุหน่วย
ตลาดหยังไปขาย
ตลาดแล้ว
พุ่นน่ะ เป็นก้อนอยู่พี่น้อง
แม่น
ยายได้หลาย ยายเมื่อย แล้วเบิ่ง พอจะเบิ่งมีแต่สลัดกรีนคอสอีหยังเต็มไปหมด ถ้าแม่นเฮาเพิ่นเฮาเบี้ยได้คือเฮ็ดได้คือยายน่ะ วาย ยายปูผ้ายางติหืออีหยัง
300 400 ก็อยู่ได้แล้ว
ได้หมื่นกว่าบาท เก็บหนึ่ง พอคำเบิ่งหน่วยใดที่มันกินได้ก็เอา ยายไปมัดเอา
เจ้าบ่ฉีดยาเพลี้ยเหรอ มันเป็นเพี้ย
เพลี้ยหลาย ระเบิ่ง ระเบิ่ง เพิ่นน่ะ ปื๊ด
รุ่นไล่แจกแล้วนี่
มันต้องฉีดใส่กันหน่อย
อันซ้ำนี่หนูเอาไปปลูกมันสิใหญ่ให้หนูบ่ล่ะแม่ ฮะ ว้าย หนาเป็นไตเป็นไตอยู่อีพ่อ เปิด อ๋อ แม่ไปเอา
แม่นี่ก็หว่านเลยแม่ หว่านคือกาเนี่ย
เอาเบี้ยไปอันนี้เลย เอาจังใดเอาใน อ๋อ ปลูกเอาในของซั่นเตี่ย
แม่น
โอ้ย เพิ่นได้ในฟรีซั่นแหล้ว เพื่อสิเบี้ยเบิดนี่ เพิ่นสิเบิดหลายปานใด
มันก็เลยเป็นจังซั่นละ
เพิ่นก็เลยบ่เสียดาย
มันหลายเกิน
มาสุด
มันหลายแฮงโพด
แนวมันยังบ่ <laughs> ในมันยังบ่
ยัง
เยอะจะอ่อน
ขายให้นายกรุงอยู่
สุดยอด ระเบิงพี่น้อง
สุพรรณ 50 บ่เนี่ย
ห้าแถว
แม่น
บ่ น้ำอ้อย
ประมาณ ประมาณห้าแถว
50 อันนี้มันบ่เป็น 50 หรอก
อ้อยคั้นไหม
เออ มันเป็นไอ้
ระเบิง ระเบิง เป็นไต เป็นไตพี่น้อง
อันนี้ดี
อันน้ำอันนี้มันสวยกว่า
น้ำสวยกว่า
น้ำเหลือง
เป็นไต เป็นไตอยู่
แต่ว่าสุพรรณบุรี 50 มันจะออกน้ำเขียวเขียว
งาม
อัน 50 อยู่ทางพุ่น พุ่น พุ่น
ขายดีว่ะ
ขายดีอยู่เด้
บ่คั้นน้ำไหม
แม่น
เออ
พอได้
เครื่องไปซื้อมาจักพันจักหมื่น
15,000
ห่วย บ่เข้าท่าอยู่ว่ะ
สุดยอด
มันต้องมีใส่เกียร์ใส่หยังบ่
มีห้าแถว
ใส่เกียร์ใส่หยังบ่
ห้าแถวได้เป็นหมื่น
คั้น
หมื่นจนย้ายเมียแล้วเบิ่งพี่น้อง
ขายได้เลยเนาะ
แม่น
บ่แม่นนี่ บ่แม่นสิ 500 เมตรแล้วติเนี่ย เบี้ยมีแต่กินสลัดคอสนี่แหม อิหยังก็เพิ่นชื่อว่าหยังก่อ
คอสนั่นแหละ
สลัดคอส ระเบิง ระเบิง
สลัดคอส เออ มันมีเล็ดอกกินอกเนาะ
ผมว่าสิเอาไปเอาเนี่ยแหม ขายลำเดียวบัด
อ้าว บ่ฮู้จัก มีแต่ข่อยซื้อมา ข่อยซื้อเขา ไอ้ ข่อยซื้อเขามาเป็นแนวนี่ ซื้อ 500 ก็ปลูกได้นี่ ได้นี่ ได้พุ้น ได้พุ้น อีกทง
ยายเอาให้จักสามสี่ลำนี่ล่ะ
คู่สานะผมนะ
ปีนี้
ขยายไปเรื่อย
บ่แม่น หมู่นี้มันบ่สร้าง เอาตัวความจริงว่ามันสิได้คำเพิ่นติ แต่ก็อยากได้งามๆ เอาแนวดีก็สิได้ดีแล้วเนาะยายเนาะ
มีสุพรรณ 50
เด้อ พี่น้อยสะออน
ยังเจ้าว่าว่าหั่นน่ะ
สิงคโปร์น้ำผึ้ง
เออ
แต่ว่าหนูถางที่บ่เขาถาง
พุ่นน่ะ หมู่กอใหญ่ เอาแม่
เอากุมหมอบปี
แม่เว้าเรื่องขายน้ำอ้อยก่อน บัดนี้สุนสิจบคลิปแล้ว ยายเฮ็ดอีหยังแน่ เว้าประมาณนี้ล่ะ
อ้อย น้ำอ้อย แล้วก็ขายผักในสวนนี่ละ
ดีบ่ พอได้รายได้ดีบ่
ก็พอได้อยู่ มื้อละ 300-400
โอ้
300-400
มื้อก็ได้ 200 300 ก็พอได้หลานไปโรงเรียน พอได้เสียค่าน้ำค่าไฟอยู่
บ่เดือดร้อนลูกเต้าแม่นบ่ มีแต่หาตื่มลูก
หาตื่มกันไป ช่วยเหลือกันไป
คันก็ขายดีกัน
แม่นบ่ เอา ยายขอบคุณหลายๆ ให้ความรู้ลูกหลานเนาะ ผักปลอดสารพิษ ขอบคุณคุณยายนะคะ
ผ่านเงินเขาหลายๆ รวยๆ
สาธุ <laughs> อวยพรมาพ่อสวน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคน กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์เด้อ ให้กำลังใจผู้เฒ่า คุณยายใจดี เฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน สวนอยู่ไสยาย หาเดียพี่น้องอยู่บ้านใกล้ๆ มาแวะ
บ้านโนนแคน ตำบลเวียงสะอาด อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดสารคามนี่ล่ะ
จ้า
ไอ้มันสิอยู่ข้างกับร้านรับซื้อข้าวนี่
เส้นนี้ไปทะลุ
คุณยายหยังเนาะค่ะ
ทะลุพุ้นละ
เกษตรวิสัย
ออกไปเมืองเตา
เออ เมือง
อ๋อ
เส้นเมืองเตา ปากทางหนองกกฮอดเมืองเตา
ครับผม
อ๋อ เราไม่ต้องไปตรงนู้น คุณยายอะไรเนาะ
แม่แหล่
แม่แหล่ คุณยายแหล่ คนสวยใจดีด้วย ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณยายเด้อ
จ้า
ผู้ใดอยู่หยังก็อำเภอพยัคฆ์ใกล้ๆนี่ก็แวะซื้อผัก ปลอดสารพิษ 100 เปอร์เซ็นต์ <laughs> ขอบคุณค่ะ